สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่เรา สาม คนครับ ผมขวัญและมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับมาติดตามประเด็นที่น่าสนใจของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ยังคงเกาะติดอยู่กับกระแสข่าวที่ร้อนแรงที่สุดในรอบ
อืม
สอง วันที่ผ่านมา นั่นก็คือ European Super League นะครับ เมื่อวานนี้ในเจาะประเด็นเนี่ยเราทำไปแล้วถึงการโครงสร้างต่างๆนะแนวคิดแล้วก็ข้อดีข้อเสียว่าถ้ามีจริงๆเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยเรามาสานต่อเพราะว่าเมื่อวานนี้ครับหัวเรือใหญ่นะของ
อืม
European Super League เนี่ยก็คือฟลอเรนติโน เปเรสครับที่เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานเนี่ยได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อของสเปนเอลชิริงกิโตนะครับก็ทำให้เรารับรู้ถึงหลากหลายเรื่องราว
ใช่
นะเพิ่มข้อมูลเข้ามาอีกว่าเอ้ยมันมีอย่างนี้อย่างนี้นะแนวคิดของฝั่งเราทำไมเราถึงต้องเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับวันนี้เรามาลงลึกเน้นไปที่บทสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวไปขยายความต่อกันเอง
ครับผม ถูกต้องเลยนะครับประเด็นร้อนแบบนี้เราหาอะไรดับร้อนหน่อยไหมขวัญน้ำมาเซีย
อืม นี่ครับผู้สนับสนุนของเราครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับต้องฝากไว้ด้วยนะมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองครับผม
ครับผมสิ่งแรกครับที่คนอยากรู้มากที่สุดก็คือทำไมถึงมีซูเปอร์ลีกเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ฟลอเรนติโน เปเรสบอกเองเลยนะครับว่าทำเพื่อ save วงการฟุตบอล
อืม
เปเรสให้สัมภาษณ์ครับตามภาพนี้เลยนะครับกับเอลชิริกิงโตเขาบอกว่าสโมสรใหญ่จากอังกฤษอิตาลีและก็สเปนเนี่ยต้องการหาทางออกจากสถานการณ์การเงินที่ตอนนี้มันเลวร้ายมากกับช่วงโควิด
อ่า
สิบเก้า สมาคมฟุตบอลยุโรปนะครับเป็นในเครือสโมสรนะครับหรือว่า อี ซี เอ บอกว่าทั้งวงการฟุตบอลยุโรปเนี่ยเสียรายได้รวมกัน ห้าพัน ล้านยูโรครับโอ้โหมหาศาลมาก
อืม
ยกตัวอย่างครับเรอัลมาดริดของเปเรสนะฮะปีที่แล้วลงทุนไป แปดร้อย ล้านยูโรได้คืนกลับมาแค่ เจ็ดร้อย ล้านยูโรคือขาดทุนไป หนึ่งร้อย แล้วถูกไหม
อืม
ใช่
ปีนี้ลงทุนไป เก้าร้อย ล้านยูโรได้คืนกลับมา หกร้อย ล้านยูโร
อืม
เท่ากับปีนี้ขาดทุน สามร้อย
อืม
รวมกับซีซั่นที่แล้วอีก หนึ่งร้อยเปเรสบอกว่า
อืม
สอง ซีซั่นเราเสียเงินไป สี่ร้อย ล้านยูโรเลยครับ
โอ้โหมหาศาลนะ
อืม
เยอะมากนะครับ
สี่ร้อยล้านยูโรเนี่ยเป็นบางสโมสรเนี่ยคือนี่คือรายได้ทั้งหมดเลยนะ
อืม
ผมว่าบางสโมสรในรอบ สิบ ปีเนี่ย
เออ
ถูกไหมเปเรสบอกว่าสาเหตุก็เพราะว่ามันไม่สามารถหารายได้อื่นๆได้มากกว่าเงินลิขสิทธิ์ทีวีอีกแล้วครับดังนั้นทางที่ดีที่สุดคือการเพิ่มรายได้จากความน่าสนใจของเกมการแข่งขันของแฟนบอลทั่วโลกดังนั้นเราเลยสรุปกันว่าแทนที่จะไปเล่นใน ยูเอฟ่า Champions League เราทำซูเปอร์ลีกแทนดีกว่าเพราะมันสามารถบรรเทารายได้ที่เสียไปได้มากกว่านั่นเอง
อืม เออครับคือตรงจุดนี้เนี่ยเห็นสิ่งที่เปเรสพูดหลายคนอาจจะ ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยเอาแล้วคุณไปลงทุนเยอะขนาดนั้นทำไมอ่ะเงินที่คุณเอาไปใช้เนี่ยคุณไปซื้อนักเตะแบบระดับค่าตัวร้อยล้านหรือเปล่าอย่างดีลที่ผ่านมามาดริดในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาก็คือเอเดนอาซา
อ่า
อืม
ที่ซื้อมาในระดับแบบทะลุร้อยล้าน
ซึ่งปีที่ซื้ออาซาจริงๆซื้อหลายคนนะ
ใช่ก็ซื้อใช้เงินลงทุนไปเยอะแต่ว่าตรงจุดนี้เราต้องมาทำความเข้าใจว่าโดยปกติแล้วสโมสรใหญ่ในยุโรปเขายังคงยึดอยู่กับกฎของ
อืม
Financial Fair Play
อืม
ยังมีข้อกำหนดจากทาง ยูเอฟ่า อยู่คือเขาไม่ได้ทำผิดกฎนะครับเงินที่เขาสามารถใช้จ่ายซื้อนักเตะได้ก็คือมาจากเงินรายได้ของสโมสร
อืม
ใช่
แต่ทีนี้ครับพอมันมีโควิด สิบเก้า เขาลงทุนไปเขากะว่าเดี๋ยวลงทุนด้วยเม็ดเงินเท่านี้เดี๋ยวมันจะได้กลับคืนมาด้วยเม็ดเงินที่สมน้ำสมเนื้อกันแต่พอโควิดเข้ามามันทำให้แผนต่างๆมันพังทลาย
อืม
คืออย่างลงทุนไปเจ็ดร้อยอย่างน้อยสมมติได้กลับมาแปดร้อยก็กำไรร้อยหนึ่งก็ยังดี
ลงไป อ่าหรืออาจจะไม่ถึงหรืออาจจะแบบลงทุนเจ็ดร้อยได้กลับมาเจ็ดร้อยกับอีกยี่สิบล้าน
แต่อันนี้มันกลายเป็นลบและก็ลบมาสองปีติดมันมันมันคืออันนี้คือเข้าเนื้อเต็มๆแล้ว
ใช่ใช่ ใช่อันนี้คือสโมสรใหญ่แล้วสโมสรเล็กก็ลดหลั่นจำนวนตัวเลขกันไป
อืม
เงินทั้งเงินลงทุนแล้วก็เงินรายได้ที่เข้าสู่สโมสรตัวเลขอาจจะดูน้อยกว่านี้แต่ว่าได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด
ครับ คือมันเป็นเรื่องของรายได้ที่มันไม่น่าพอใจจาก
ใช่ครับ
ยู ซี แอล ด้วยที่ผ่านมาเราพูดกันว่า
อืม
ยู ซี แอล ให้เงินการแข่งขันสูงสุดในยุโรป แต่กับสโมสรพวกนี้กับการลงทุนที่มันมากขึ้น แต่ว่ารายรับที่มันเสียไปกับช่วงโควิดเนี่ย มันไม่มากพอ บรรดาสโมสรยุโรปที่ลงแข่งพวกรายการยุโรปเป็นประจำ
อืม
เขาก็มองว่า บรรดาทีมเล็กคือก็รับเงินจากในลีกจากฝ่ายจัดการแข่งขันในประเทศตัวเองอยู่แล้ว
อืม
แต่ทีมพวกเขาลงทุนเพื่อไปแข่งบอลยุโรปด้วย เพียงแต่เงินที่มันมอบกลับมา มันไม่เพียงพอ
มันอารมณ์แบบบางทียังเท่าเดิมอยู่เลยแต่ว่ารายได้รวมๆกลับลดลงในด้านอื่นๆอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
มันเริ่มใช้จ่ายไม่พอแล้ว
ถูกต้อง ครับเราก็เลยมานั่งคิดกันว่าด้วยผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือเปล่าที่ทำให้การดำเนินงานนะของซูเปอร์ลีกเนี่ยมันรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ใช้คำว่ามันผลักดันได้เร็วขึ้น
เออมันเข้ามาเร่งกระบวนการในการจัดตั้งลีกซูเปอร์ลีกนี้ดีกว่า
ใช่ใช่เลยนะครับ
อืม
อืม
ทีนี้เนี่ยเรามาลงลึกกันต่อในเรื่องของการที่เมื่อกี้เปเรสเขาพูดไปนิดนึงแล้วล่ะว่าจะทำยังไงล่ะให้เกมการแข่งขันมันน่าสนใจยิ่งขึ้นเพราะเนี่ยแหละมันคือจะเป็นการทำให้เพิ่มรายได้ได้
อืม
อืม
นะครับเขาบอกว่าในเมื่อตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามรายได้สูงสุดของวงการฟุตบอลมันอยู่ที่ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดทางทีวีหรือว่าทางไหนก็ตามนะครับดังนั้นคุณต้องหารายการบอลอะไรก็ตามที่มันดึงดูดแฟนบอลได้มากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับเขายกตัวอย่างนะเปเรสเขาบอกว่ามีหลายๆเกมนะที่คุณภาพมันมันมันต่ำอะที่แข่งกันอยู่ในทุกวันนี้นะครับ
อืม
อืม
แต่ลองนึกดูสมมุติถ้าเราสามารถนำบาร์เซโลนามาเจอกับแมนยูไนเต็ดได้อย่างเงี้ย
อืม
มันน่าสนใจกว่าไหมอ่ะมันน่าสนใจกว่าแมนยูไปเจอกับทีมที่เป็นทีมที่ระดับต่ำกว่าอย่างเงี้ยสรุปแล้วโลกใบนี้ต้องการอะไรล่ะ
อืม อืม
นะครับเรามีแฟนบอลอยู่ทั่วโลกนะครับเราสามารถทำเงินจากตรงนี้ได้รายการอื่นๆเนี่ยทำเงินไม่ได้ขนาดนี้คือเขามั่นใจในศักยภาพของ
อืม
สิบสอง ทีมที่เป็น หัวหัวต้นตอของโลกใบนี้ที่แบบมีแฟนบอลฐานแฟนบอลเยอะมาก
อืม คือเปเรสกำลังจะสื่อในมุมที่ คือถ้าเป็นยู
อืม
ซี แอล อ่ะ มันมีโอกาสที่ทีมใหญ่เจอกันไหม มีแต่ต้องรอรอบลึกๆหน่อย
ใช
ใช่
่
แต่ไอ้ European Super League เนี่ยเจอกันทุกอาทิตย์
โอ้โห โอ้โหสัแล้วคำว่าเจอกันทุกอาทิตย์
อืม
หลายคู่ด้วยนะไม่ใช่
ถูกถูก
ใช่
ว่าไม่ใช่ว่าบิ๊กแมตช์คู่เดียว
เตะหลายคู่
มันกลายเป็นบิ๊กแมตช์บิ๊กแมตช์บิ๊กแมตช์ในสัปดาห์เดียวกันเพียบไปหมดเลยอ่ะเออ
อ่า
คือเปเรสเขาบอกว่าใน
เออเออ
ยู ซี แอล ยุคสมัยเนี้ยความน่าสนใจจะเริ่มอย่างจริงๆจังๆเนี่ยคือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นต้นไป
อืม อืมเห็นภาพ
เขาพูดเอาไว้แบบนี้
เห็นภาพครับ
นะครับสำหรับเปเรส
แต่อันนี้คือ
อันนี้คือตั้งแต่นัดแรกเลย
ใช่ฉันตั้งแต่นัดแรกเลย และที่สำคัญเนี่ย พอได้เงินมาเปเรสยังอธิบายต่อนะครับ มันก็ดีสำหรับทุกคนนั่นแหละ เขาพูดเปรียบเทียบเป็นพีระมิดฟุตบอล
อืม
เขาบอกว่าจุดสำคัญเลย หัวยอดพีระมิด หัวยอดพีระมิดคือทีมที่เป็นทีมบนๆเนี่ย
ก่อตั้งอืม
เออพวกเหล่าทีมก่อตั้งทีมที่แบบครองมหาอำนาจของโลกลูกหนังเนี่ยต้องอยู่รอดก่อน
อืม
ต้องมีเงินตรงนั้นก่อน เงินมันถึงจะไหลลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่าง
อืม
เขาพูดในในมุมของธุรกิจแบบนี้ด้วยนะครับ เขายืนยันว่าเราซูเปอร์ลีกเนี่ยไม่ใช่ลีกสำหรับคนรวย เราคือลีกที่ทำมาเพื่อ save วงการฟุตบอลเขาย้ำแบบนี้
อืม
คุณอาจจะพูดว่าคนรวยก็จะรวยกว่าเดิม คนจนก็จะจนกว่าเดิม พวกคุณอาจจะคิดแบบนั้น แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาบอกว่าพรุ่งนี้ของเขาก็คือวันอังคารเนี่ย
อืม
เดี๋ยวโจนลาบอต้าจะออกมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ <laughs> เรื่องการ
เออ
จับมือกันไว้เออ
save <laughs> มีการส่งไม้ต่อเออ
เออ
นึกว่าวิ่งผลัด
พูดกันแบบนี้เลยนะ แต่เขาก็บอกว่าเนี่ยแหละสสุดท้ายมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้
อืม
อย่างเช่นยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ European Cup เข้ามาก็ save วงการฟุตบอลในยุคนั้นอ๋อประมาณนี้ครับ
อื ม ครับคือสาเหตุที่ทำไมเปเรสถึงต้องพูดถึงโจน ลาปอร์ต้าอันนี้เข้าใจได้เพราะว่าถ้าถามถึงสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้หลังจากที่มีผลกระทบจากโควิด สิบเก้า สโมสรที่ใช้คำว่าได้รับผลกระทบมากที่สุดคือบาร์เซโลนานะครับลองไปเปิดดู list จำนวนรายได้ที่สูญเสียไปบาร์ซ่าเป็นทีมที่ขาดรายได้มากที่สุดมาดริดว่าเยอะแล้วบาร์ซ่าเยอะกว่าดังนั้นลาปอร์ต้าที่รู้ว่าสโมสรกำลังเจอกับสิ่งใดอยู่คือคนที่เข้าใจสถานการณ์แบบนี้ดีที่สุดวันนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นว่าลาปอร์ต้าจะออกมาเสนอมุมมองของตัวเองยังไง
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วอย่างที่เขาบอกเปรียบเป็นพีระมิดเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพ
อืม
ว่าสโมสรใหญ่ถ้าเกิดว่าหัวยอดพีระมิดเนี่ยที่มีสโมสรใหญ่เอาเรายกเป็นสิบห้าทีมก่อตั้งเพราะว่าเดี๋ยวมีสิบสองจะมีเพิ่มอีกสาม
เป็น founder
สิบห้านะครับเป็นผู้ก่อตั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าหัวยอดพีระมิดมันไม่แข็งแกร่งเราลองนึกภาพถ้าเกิดว่าพีระมิดหัวยอดมันพังทลายทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะล้มเป็นโดมิโนไปเรื่อยๆ
เออขนาดเอาง่ายขนาดทีมใหญ่ยังเละ และทีมเล็กจะไปเหลืออะไร นี่คือมุมที่เปเรสเขาพยายามจะสื่อ
ใช่ ใช่ นะครับไอ้ส่วนที่เรื่องการแบ่งสัดส่วนจริงๆเขาก็พูดเสริมเอาไว้เหมือนกันเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงทีมกลางทีมระดับกลางทีมระดับเล็กเนี่ยเดี๋ยวพอซูเปอร์ลีกที่จัดตั้งด้วยทีมใหญ่อยู่รอดแล้วเงินเหล่านี้มันจะไปถึงพวกคุณแน่นอนไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการซื้อขายนักเตะหรือว่าเงินสปอนเซอร์หรือ ในอนาคตทีมอย่างโรม่าทีมอย่างนาโปลีพวกคุณก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่ซูเปอร์ลีกได้เช่นเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับเขาก็มีการเสริมข้อมูลตรงจุดนี้
อ่ะ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งนะเปเรสเขาก็พูดเชื่อมโยงไปที่รูปแบบใหม่นะครับของยูฟ่านะก็คือที่มีการยืนยันออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่
ครับ
เขาบอกว่าไอ้แพลตฟอร์มแบบนั้นเนี่ยมันยังไม่ค่อยน่าพอใจแล้วเรารอไปถึงตอนนั้นเนี่ยให้เรารอถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เราตายพอดีนะต้องการความโปร่งใสมากกว่านี้จากทางยูฟ่าด้วย
นี่คือ นี่คือสิ่งที่เรียกร้องจากยูฟ่า
ใช่นะครับเปเรสเขาบอกว่านักเตะเนี่ยควรจะเย็นๆก่อนนะเพราะว่าการข่มขู่จากยูฟ่าเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นจริงแต่สำหรับผู้ถือเอกสิทธิ์ยูฟ่าก็ต้องมีความโปร่งใสด้วยยูฟ่าอย่าลืมนะไม่ได้เป็นองค์กรที่มีภาพลักษณ์ที่ดีสักเท่าไหร่
โอ้ โห
อืม
พวกเขาเนี่ยไม่เคยเปิดเผยเงินเดือนเลยด้วยซ้ำว่าประธานสโมสรเนี่ยได้อะไรบ้างพวกเขาเนี่ยนำเสนอยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรูปแบบใหม่ซึ่งไม่มีใครเข้าใจแล้วพวกเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งถ้าเกิดว่าพวกเรารอคอยจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยตายกันหมดพอดี
ครับ
มีหลายสโมสรเนี่ยสูญเสียรายได้เป็นทีมละหลายร้อยล้านสิ่งที่อเล็กซานเดอร์เซฟรินประธานของยูเอฟ่าออกมาพูดก่อนหน้านี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถไม่สมควรออกมาพูด
ใช่
เขาโจมตีไปที่อันเดียอันเยลี่ว่าเป็นงูพิษเป็นพวกหิวเงินยูฟ่าต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้นะคุณเนี่ยจะมีประธานที่ออกมาพูดในลักษณะกล่าวหาคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นี่คือการดูถูกเราต้องการความโปร่งใสเราต้องการความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนึกไม่ถึงจริงๆว่าในประชาธิปไตยของยุโรปเนี่ยจะมีคำพูดแบบนี้ด้วยนี่คือการสวนกลับ
โห ซัดหนัก
คือคือต้องเท้าความก่อนว่าเซเฟรินเขาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะครับ คนนี้นะประธานยูฟ่าคนล่าสุดนะครับ เขาก็บอกว่าเราทำงานโดยที่ไม่รู้มาก่อนว่ามีงูพิษอยู่ใกล้ๆตัวเรา
โอ้โห
แต่ตอนนี้เรารู้แล้ว แล้วเขาสับไปสองคน สับเอ็ดวูดเวิร์ด
ใช่
รองประธานบริหารของแมนยูว่าอะไรว่า week ก่อนยังคุยกันอยู่อย่างดี
เออบอกว่า
week นี้
เออ
ตอบตกลงครับครับอย่างนี้ใช่ไหม
เอ็งลาออกไปเข้าร่วมลีกนั้นแล้วเหรอ
เออ
หรืออย่างอันเดรียอันเยลี่อันนี้คือเป็นประธานของ
เออ
อี ซี เอ มาก่อนสุดท้ายโอ้โหแต่ก็เจอเปเรสสวนกลับเหมือนกันครับผม
แล้วหนักเลย โดนเลย ใช่คืออันนี้ครับช่วงหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีแฟนบอลที่มามองในมุมที่ว่าเออที่ผ่านมายูเอฟ่าก็มีสิ่งที่ทำแล้วยังทำให้แฟนบอลรู้สึกเคลือบแคลงใจอยู่ในหลายๆอย่าง
อืม
ใช่
เหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องของเนี่ยแหละครับสัดส่วนการแบ่งรายได้ต่างๆ
คือจริงๆผมมองว่าในมุมแฟนบอลน่ะถ้ามันไม่มีเรื่องนี้บูมขึ้นมาแฟนบอลก็ไม่ได้รู้ละเอียดมากแฟนบอลก็ยัง
ใช่แล้วก็จะไม่ได้ไปสืบค้นอะไรเยอะ
แฟนบอลยังอินกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทุกๆทีมยังแข่งขันเพื่อ
อืม
ยู ซี แอล ถูกไหมแต่ในมุมมองของสโมสรที่เขาทำงานกันเบื้องหลังมาบางทีเขาต้องมีน้ำหนักเพียงพอจริงๆไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ไม่เร่งโปรเจกต์ทุกอย่างให้ให้มันเร็วขนาดนี้ถูกป่ะคือโอเคแหละว่ารูปแบบใหม่ของ
ออกมาหักแบบนี้ อืม
ยูเอฟ่าที่จะเพิ่มเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาเพิ่มจำนวนทีมจาก สามสิบสอง เป็น สามสิบหกแล้วก็เพิ่มเงินให้แต่ผมว่าบรรดาแต่ละทีมเขาก็มองว่า
อืม
คุณเพิ่มจำนวนทีม เพิ่มจำนวนแมตช์เพิ่มจำนวนเงินรางวัล
อืม
แต่พอเอามาเทียบเป็นสัดส่วนแล้วว่าไอ้แมตช์ที่เพิ่มกับเงินที่เพิ่มมาบางทีมันไม่สอดคล้องไง
ใช่ เตะ
อืม
ถูกป่ะ
เยอะเงินเพิ่มก็จริงแต่เพิ่มนิดเดียว
อ่ะผมผมสมมุติแล้วกันสมมติคุณเตะเพิ่มอีกสักห้านัด
อืม
แต่เงินเพิ่มมาสิบล้านปอนด์
อ่า
ทั้งที่ถ้าเกิดคุณเอาจำนวนห้านัดเนี่ยไปเตะใน European Super League คุณอาจจะไม่ได้สิบล้านปอนด์แต่คุณอาจจะได้สามสิบ สี่สิบล้านปอนด์คือผมว่าทีมใหญ่ไม่ได้ซีเรียสที่มันเตะเยอะขึ้นแต่เขาแค่ซีเรียสที่ว่าไอ้เงินที่มันเพิ่มขึ้นมามันควรสมเหตุสมผลกับแมตช์ที่มันเพิ่มขึ้นมาด้วย
เออ ใช่คือตรงส่วนนี้เราเริ่มเห็นคอมเมนต์ในโลกออนไลน์นะ
อืม
จากแฟนบอลไม่ว่าจะเป็นจากไทยหรือว่าแฟนบอลจากต่างประเทศที่เขารู้สึกว่าที่ผ่านมายูเอฟ่าแทบจะไม่ได้เสียอะไรเลยนะ
อืม
อืม
คือเขาเป็นองค์กรที่รับผลประโยชน์อย่างเดียว
เป็นตัวกลางที่ไปขายลิขสิทธิ์สมมติยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้มาแล้วค่อยมาแบ่งอารมณ์แบบประมาณนี้ใช่ไหม
อ่ะ ใช่ ใช่คือไม่ได้จ่ายอะไรเลย
พ่อค้าคนกลาง
ไม่ได้เสียอะไรเลย ได้เงินสปอนเซอร์มา แล้วก็เอาไปจ่ายเงินรางวัล
แต่ในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยอารมณ์แบบว่าทีมอื่นๆในยุโรปโอ้โหเจอผลกระทบแต่ยูฟ่าก็ไม่ได้มาช่วยอะไรเพิ่มเติมถูกไหม
เออ ใช
อืมใช่ใช่
่ นะครับ คือตรงจุดนี้แหละเกิดเป็นเป็นแบบคำถามในใจของแฟน
ก็คงคิดแบบช่วงโควิดสโมสรดังต้องช่วยตัวเองกัน
ๆเออ
แต่ว่ายูฟ่าปล่อยวางเรื่องนี้ไปหน่อยนะครับข้อต่อมาที่เป็นประเด็นน่าสนใจครับคือเปเรสบอกว่าฟุตบอลมันต้องวิวัฒนาการในตัวของมันแล้ว
ใช่
อืม
ก็จะเปิดโอกาสให้สำหรับคนอื่นๆด้วยเปเรสบอกว่าฟุตบอลต้องการวิวัฒนาการเหมือนทุกอย่างในชีวิตเราแม่มาสคมเลยนะฮะ
อ่าอันนี้ไลฟ์โค้ชมาเนี่ย
<laughs> ครับ
เออ
เออ
และเวลานี้ฟุตบอลต้องวิวัฒนาการแล้วเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันเริ่มมีความน่าสนใจน้อยลงลิขสิทธิ์ทีวีปัจจุบันมันลดลงเราเลยอยากจะทำซูเปอร์ลีกขึ้นมาและพอบวกกับโควิด สิบเก้า อีกมันยิ่งทำให้เราต้องทำอย่างเร่งด่วนเลย
อืม
ตอนนี้เราทุกคนเจ๊งกันหมดแม้ว่ายูฟ่ากับฟีฟ่าจะต่อต้านเราแต่ฟุตบอลมันต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆมันไม่ใช่ลีกแบบปิดนะเราเชื่อมั่นในความเป็นธรรมของทุกสโมสรในโลกฟุตบอลต้องวิวัฒนาการมันก็เหมือนกับบริษัทและก็ผู้คนต่างๆนั่นแหละฟุตบอลต้องปรับตัวดังนั้นบางอย่างที่เราต้องทำสิบสองทีมผู้ก่อตั้งเนี้ยคือมีฐานแฟนบอลมากที่สุดในโลกจริงๆเรายังไม่ได้เชิญปารีสแซงต์แชร์กแมงมาแล้วก็ยังไม่ได้เชิญสองทีมเยอรมันอย่างบาเยิร์นแล้วก็โบรุเซียดอร์ทมุนด์ด้วย
อืม ครับ
เราต้องการมีสิบห้าทีมผู้ก่อตั้งเป็นตัววางและอีกห้าทีมที่คัดเลือกเข้ามาในแต่ละปีผมงงที่ว่าหลายคนบอกว่าเราจะทำให้การแข่งขันลีกแต่ละประเทศจบลงทั้งที่จริงๆแล้วเกมลีกก็ยังแข่งปกติแค่คุณมาเล่นฟุตบอลยุโรปกลางสัปดาห์แค่นั้นเอง
อืม
มันไม่ใช่แบบนั้นเราแค่ต้องการเงินมาแก้ไขสิบห้าผู้ก่อตั้งก่อนด้วยการเล่นด้วยทุกสัปดาห์สิบห้าทีมนี้มีความน่าสนใจที่สุดส่วนทีมอย่างนาโปลีโรม่าถามว่ามีโอกาสเข้ามาไหมมีโอกาสเช่นกันอาจจะเข้ามาในอีกหนึ่งปีหรือสองปีก็ได้
อืม
เราค่อยมารอดูกันอีกที
ครับ ก็อันนี้พูดโดยรวมนะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันต้องเริ่มจากทีมที่มีฐานเสียงมากที่สุดก่อน
อืม
อืม
เพราะว่าอ่ะเราลองนึกภาพง่ายๆ ถ้าเกิดว่าไปเชิญทีมที่ ฐานแฟนบอลน้อย แล้วเข้ามาร่วมในซูเปอร์ลีกเราก็ต้องยอมรับนะว่ามันอาจจะไม่ใช่กระแสนิยม
สมมุติว่าถ้าเอาทีมที่อื่นๆมาผสมกันอย่างละครึ่งเลย
อ่า
สมมุติว่ามันก็จะไม่ใช่บิ๊กแมตช์หมดแล้วเวลาเจอ่กันอ่ะ
ใช
อันนั้นมันก็จะไม่ต่างกับรายการอื่นๆก่อนหน้านี้อ่ะ
ถูก แล้วเงินสปอนเซอร์ที่เข้าอ่ะมันก็จะน้อยกว่า น้อยกว่าที่เขาได้คาดการณ์กันเอาไว้
อืม
แล้วทีเนี้ยมันก็ จุดถ้าเริ่มต้นไม่ดีอ่ะผมว่าในระยะยาวมันก็จะมีผล
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาก็คงมองแล้วว่าเออเริ่มต้นจากทีมใหญ่ๆทั้งหมดก่อนดีกว่า
อืมแต่ทีเนี้ยคำพูดของเปเรสยังคงไม่ได้ละเอียดถึงขั้นที่ว่า
อืม
แผนในอนาคตว่าเฮ้ยสมมติผ่านไป
จะให้ qualify มายังไง
อ่ะผ่านไปห้า
ใช่
อืมอืมอืม
ปี
ใช่
มันจะทำยังไงที่จะให้ทีมอื่นได้เข้ามาเล่นมากกว่านี้
คือ
หรือว่าพวกเขาจะมีใครที่กระเด็นออกไปบ้างไหม
คือเราอ่ะคิดไว้นะว่าเขาน่าจะวางแผนเอาไว้แล้วแหละ
<laughs> เออ
อืม
ว่าเขาจะหาวิธีคัดเลือกยังไงห้าทีมหรือทีมอื่นๆอ่ะเขาจะทำยังไงผมว่าเขาวางแผนเอาไว้แล้ว
อืม
แต่คือตอนนี้เราแค่ยังไม่ทราบ
อืม
ว่าเขาจะทำยังไง
อืม
แค่นั้นเองส่วน
อืม
อย่างที่เปเรสบอกว่าเออเนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าลีกในประเทศเนี่ยเราจะไม่แข่งนะ เราจะถอนตัวไม่ใช่นะครับ คือก็ยังแข่งลีกอยู่แต่มันก็เกิดเป็นคำถามที่เราเข้าใจว่าแฟนบอลจะน่าจะรู้สึกแบบเดียวกันว่าอ้าวในเมื่อคุณได้รับการการันตีแล้วอะว่าคุณอยู่ในซุปเปอร์ลีกทุกซีซั่นอยู่แล้วอะ
อ่ะอาจจะแค่ช่วงต่อให้แค่ไม่กี่ปี
อ่า
แต่ไอ้หลังจากนี้ในลีกมันก็จะหมดความหมายไปก่อน สองสาม ปีเนี้ย
ใช่ คือถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้า ทีเนี้ยในลีกเราจะแข่งทำไมวะ ในเมื่อเราไม่ต้องไปลุ้นโควต้า ยู ซีแอล
คือ
แล้วอะ
คือผมว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยในลีกมันก็จะลุ้นว่าแชมป์นี่สำคัญสุดเลยแต่สอง
ใช่
สาม สี่ ห้า หกอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปซูเปอร์ลีกนี่หว่า
มันมันมันต้องยอมรับครับว่าซูเปอร์ลีกแบบการันตีมันทำให้ช่วงใหม่ๆเราได้เห็นทีมดังแข่งกันแบบถี่เอากันให้แบบมันจนถึงขีดสุดเลยแต่ข้อเสียจริงๆที่เราคุยกันก็มีก็คือตรงนี้แหละมันทำให้ใช้คำว่าคุณค่าเกมลีกช่วงโค้งสุดท้ายแล้วกัน
อืม ใช่ มันจะหมดไปไหม
อ่ะอย่างอย่างปัจจุบันเนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆอย่างลิเวอร์พูลเชลซีเวสต์แฮมพวกเนี้ย
อืม
กำลังสู้เพื่อ top four
อืม
เพื่อไปเล่น ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าแต่ในอนาคตสมมุติว่า
อืม
ยังไงก็การันตี European Super League อยู่แล้วอ่ะผ่านไปสักยี่สิบนัดไม่ได้ลุ้นแชมป์แล้วปล่อยจอยดีไหม
ปล่อยดีกว่าเออ
อ่า
มันก็จะมี
ความเข้มข้นตรงนี้นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ทาง
ใช่
European Super League ต้องไปวางกันว่าเขาจะทำยังไงให้ไอ้ทีมที่เล่น European Super League เนี่ยต้องห้ามลดทิ้งระดับความเข้มข้นในเกมลีกด้วย
ถูกต้อง คือเรื่องของความเป็นมืออาชีพอ่ะ ผมผมเชื่อใจในนักเตะนะ ผมไม่ได้มีรู้ผมไม่ผมไม่เคยคิดว่านักเตะจะเล่นในแบบที่ว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่า
อืมอืม
อืม
กูไปซูเปอร์ลีกแล้วกูไม่ต้องเล่นแบบเต็มเต็มที่จริงจังก็ได้ ผมผมยังคงยึดยึดมั่นว่านักเตะแต่ละคนมีความเป็นโปรเชติเอ่อ
โปเชติโน่
professional <laughs> มีความเป็นมืออาชีพอยู่ในตัวเอง
อืม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราไม่เป็นกังวลแต่คุณก็ต้องอย่าลืมว่าบางคนน่ะนักเตะเขาเต็มที่แต่ถ้าเกิดว่า โค้ชหรือสโมสรมองแล้วว่าเอ้ยเราไปเอาซูเปอร์ลีกดีกว่าแล้วก็ส่งตัวสำรองลงในลีก
อืม
มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นยกอย่างบอลลีกในในในประเทศอะเราเห็นแล้วว่าบอลลีกบางรายการอะถ้าเกิดว่ามันมีลุ้นมากกว่าในเกมก่อนหน้านั้นอะเกมลีกเขาอาจจะเอาตัวสำรองลงเล่นเป็นการแบบ
อืม
rotation ไป
อืมอืมแต่
คือแต่ก่อนเราเคยเห็นภาพว่า จัดตัวชุดเล็กลงลีกครับกับ เอฟ เอ ครับเพื่อมาเน้นพรีเมียร์ลีก
เออ
ในอนาคตเราอาจจะเห็นจัดตัวสำรองลงพรีเมียร์ลีกเพื่อไปเน้นเอฟ
ถูกต้อง
เอ ครับลีกครับแล้วก็ซูเปอร์ลีก
เออ นั่นแหละ เนี่ยคือโจทย์สำคัญอย่างที่ปีเตอร์โบสบอกว่า
อืม
European Super League เขาจะแก้ยังไง
แต่แต่ผมยังไม่ anti นะ ผมก็บอกก่อนเลยว่าคือผมไม่อยาก anti กับสิ่งที่เรายังไม่ได้ฟังจากเขาอย่างละเอียดก่อนคือก่อนที่เราจะมาบอกว่าอันนี้ดีไม่ดีคือเราแค่ตั้งข้อสังเกต
ใช่
และเดี๋ยวรอประธานแต่ละคนออกมาพูด ผมว่าไม่ได้หมดแค่เปเรส ไม่ได้หมดแค่โจนลาปอต้าหรอก
เดี๋ยวต้องมี
ผมว่าเดี๋ยวโจเอลเกลเซอร์ก็มา
เขาเขาจะต้อง
สแตนโคเอนเก้พวกนี้มากันหมด
ค่อยๆทยอยมาเพื่อ
เราต้องฟังก่อน
เพื่อกระจายสาร ผมว่าสิ่งสำคัญของกลุ่มซูเปอร์ลีกตอนนี้ต้องทำยังไงก็ได้ให้สารมันแพร่ออกไปให้ได้มากที่สุด
อืม
ใช่
อืม
แค่เปเรสคนเดียวผมว่ายังไม่พอ
ยังไม่พอ
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับอ่ะคำถามสุดท้ายเริ่มเมื่อไหร่
นี่อันนี้คือคำถามสำคัญเลย เมื่อวานนี้เราก็อาจจะมีแซมๆพูดไปบอกไปแล้วนิดนึงว่าสื่ออย่างสกายอิตาเลียเนี่ยบอกว่าจะเริ่มสิงหาคมนี้เลย
อืมโอ้โห
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเปเรสก็โดนถามในรายการทีวีไงว่าจะเริ่มตอนไหนล่ะเขาบอกว่าเราจะพยายามเริ่มต้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
อืม ครับ
ถ้าเราสามารถเริ่มซูเปอร์ลีกในเดือนสิงหาคมนี้ได้ ซึ่งเราก็จะทำมันให้ได้เลย เราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้เริ่มในปีนี้ให้ได้ นั่นแปลว่าจริงนะครับที่สกายอิตาเลียบอก คือเอาให้เร็วที่สุดเลย เราบรรลุข้อตกลงกับยูฟ่าให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องไปคุยกับยูฟ่าอีกทีหนึ่ง รวมถึงฝ่ายอื่นๆด้วย คุยกับยูฟ่าคุยกับฟีฟ่าแล้วก็ไม่ใช่แค่นี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าที่เปเรสอาจจะบอกว่างงนิดนึงคือทำไมพวกเขาต้องโกรธเราขนาดนี้
แต่แต่ผมไม่แปลกใจนะครับที่เขาโกรธกัน
อืม
โอ้โหผลประโยชน์อะ
ไม่แปลกใจนะครับ
ผลประโยชน์ดีเต็มๆเลย
ผลประโยชน์แบบอื้อหือขัดแย้งกันเลย
ทับซ้อนกันอ่ะ
อืม
อืม
เออ
แต่เราดูจากสิงหาคมผมว่า โอ้โหเร็วไปมากเลยอ่ะ
คือมันจะถ้ามันจะสิงหาคมจริงๆ มันจะต้องแบบ เนี่ย มันจะต้องคุณจะต้องรีบเลย เดี๋ยวแถลงตรงนี้เสร็จตรงนั้นคุณต้องมานั่งคุยเอาข้อตกลงเลยอะ
คือ สิงหาเริ่มได้นะ แต่ต้องไม่ขัดแย้งกับคนอื่น อันนั้นจะทำได้ คือมันต้องแบบดำเนินการแบบไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
มันมันมันไม่ใช่แค่ต้องไปคุยกับยูเอฟ่าคุณต้องไปคุยกับฟีฟ่าด้วย แล้วคุณก็ต้องไปคุยกับสมาคมฟุตบอลในแต่ละประเทศด้วย เพราะว่าตอนนี้ทาง
ๆอืม
เอฟ เอ ของอังกฤษ แล้วก็สหพันธ์ฟุตบอลสเปนกับอิตาลีเหมือนเขาคัดค้านแนวคิดนี้ เพราะฉะนั้นเอาเรียนตามตรงถึงแม้อยากจะให้เริ่มในปี
ใช่
สองพันยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้เลย แต่ไม่ง่ายครับ
ไม่ง่าย
เพราะว่ามันเหลือเวลาแค่ สี่ เดือนเองนะ
อืม
สี่ เดือนเอง
คือตอนนี้เนี่ย คือตอนนี้ถ้าไอ้ภาพที่เราเห็นมันคือสงครามการเมืองระหว่างยูฟ่ากับทางซูเปอร์ลีกถูกป่ะ แต่จริงๆมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะเสียงของประชาชน
รัฐบาล อืม
เสียงของเสียงของแฟนบอลในท้องถิ่นของแต่ละทีมของแต่ละ
มี
ใช่
พื้นที่ของแต่ละประเทศ อย่างเช่นเอาเอาแค่ในอังกฤษยกตัวอย่างเนี่ย ส่วนใหญ่ออกมาต่อต้านกันเยอะ
มี สมาคมต่างๆของแต่ละประเทศมีฝ่าย
อืม
ใช่
จัดการแข่งขันลีก แล้วก็ล่าสุดนี้ครับเอ่อประธานของฟีฟ่าออกแถลงการแล้ว
จานี่อินฟานติโน่ครับ
อินฟันติโนนะครับว่าแน่นอนชัดเจนว่าไม่สนับสนุนให้มีการจัดยูโรเปียนซูเปอร์
อืม
ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเขาโคเดียวกันกับทางยูฟ่า
ลีก ใช่
ใช่
นะครับก็มีการแถลงแล้ว
นั่นแหละ คือต้องต้องทำยังไงก็ได้ว่า คุณก็ต้องอธิบายให้ทางนี้เขาคล้อยตามหรืออาจจะต้องหาที่มันคำคำว่าเขาต้องเข้าไปเจรจาไปบรรลุข้อตกลงเนี่ย
อืม
บางทีไอ้ข้อเสนอต่างๆ ทั้งหมดเนี้ย อาจจะต้องถูกนำมาพูดกันให้มัน
ให้มันเคลียร์
ยอมยอม ให้มันเคลียร์หรือว่าคุณจะต้องยอมเสียผลประโยชน์ตรงนี้บ้างอันนึงส่วนฝั่งนู้นก็ต้องยอมเสียบางอย่างเหมือนกัน
อืม
ใช
มันเป็นไปไม่ได้ที่ข้างนี้คุณก็อยากจะได้ประโยชน์เต็มเต็มร้อยข้างนี้อยากได้เต็มร้อย
่ มันเป็นไปไม่ได้
มันต้องมันต้องมียอมกันอะ
อืม ถ้าอยาก
อืม
ในบางเรื่อง
หาจุดกึ่งกลางมันต้องยอมเจ็บคู่
อืม
แต่แต่ผมกำลังมองในมุมนี้ด้วยนะครับว่าเมื่อเราดูจากทิศทางที่ ยูเอฟ่าเตรียมจะสั่งแบน สิบสอง ทีมนี้จาก ยู ซี แอล ฤดูกาลหน้า
อืม
นั่นหมายความว่าถ้าซูเปอร์ลีกเริ่มในสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ไม่ได้ ปีหน้า สิบสอง ทีมเหล่านี้อดเล่นบอลยุโรปเลยนะครับ
อืม
วิ่งเงินหายไปแบบกระจุยเลยนะครับ
อืมเพราะว่ามันก็มีข่าวมีมีที่เปเรสเขาก็พูดในรายการนี้แล้วเหมือนกันบอกว่า
อืม บอกว่าไม่โดนหรอก
บอกว่าไม่โดนหรอกแต่ว่าเปเรสบอกว่าพวกที่เซ็นไปแล้วเนี่ยหมายถึงซูเปอร์ลีกอะ
ถอยไม่ได้แล้วนะ
ถอยไม่ได้
ไม่แต่ที่จะสื่อ
เออ
เออ
คือไอ้ปีนี้เปเรสเชื่อว่าไม่โดน แต่ปีหน้าผมว่ายังไงก็โดนครับ
อืม
ของซีซั่นหน้า ถูกไหมถ้าซีซั่นหน้า
ใช่
ไม่ได้เล่น ยู ซี แอล และ European Super League ยังไม่พร้อมแข่งขันเนี่ย อันนี้ผมว่าเป็นปัญหาเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดถึงแม้เราจะมองว่าไอ้เวลา สี่ เดือนเนี่ยมันน้อยมาก แต่ถ้าเกิดยูฟ่ายืนกรานกูไม่ให้เล่น ยู ซี แอล ปีหน้า ผมว่าสุดท้ายเดี๋ยวเขาทำได้
เดี๋ยวก็จัดจนได้ คือถ้าเกิดว่ามันงัดกับแบบองค์กรเล็กๆอ่ะ
เออ
มันคงไม่มีปัญหาแต่สององค์กรที่เขาไปงัดด้วยคือสององค์กรที่เป็นเสาหลักของโลกฟุตบอล
ใช่
มาอย่างยาวนาน
มาอย่างยาวนานอย่างฟีฟ่าแล้วก็ยูเอฟ่าดังนั้นถ้าเกิดว่ามันหาจุดกึ่งกลาง เอาเราใช้คำง่ายๆถ้าเกิดว่าแบ่งผลประโยชน์กันไม่ลงตัว มันก็คุยกันยาก
คุยกันยาก
แค่นี้เอง
แต่เราก็ต้องเรียนตามตรงกับท่านผู้ชมย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเรื่องนี้มันเห็นต่างกันได้และเราอย่าไปตำหนิคนที่ความคิดเห็นไม่ตรงกับเรา
อืม
เช่นกันครับ ผมว่ารายการของเราเป็นกลางเพียงพอตรงที่ว่าวันนี้เรานำเสนอในมุมของแนวคิดฝั่งซูเปอร์ลีก
อืม
และถ้าเกิดในอนาคตมีตัวแทนของฝั่งของ ยูเอฟ่า หรือ ฟีฟ่า มาให้สัมภาษณ์แบบจัดเต็มอธิบายถึงสาเหตุที่ว่าทำไมมันถึงไม่เหมาะ เดี๋ยวเราเอามาฝากผลงานเอาให้เห็นทั้งสองมุม
ใช่ก็มีอีก อืม
ทั้งสองมุมเลยครับ วันนี้เราเอาฝั่งของซูเปอร์ลีกก่อน
อืม
นะครับอ่ะโอเคนะก็เคารพ ความคิดเห็นของทุกฝ่าย
ใช่
นะครับรับฟังซึ่งกันและกันแล้วผมว่าสุดท้ายแล้วอ่ะฟุตบอลมันก็คือการอยู่ร่วมกันน่ะผมว่ามันเป็น
อืม
community นะมันเป็นมันเป็นชุมชนหลัก ที่คนชอบในสิ่งเดียวกันรักในสิ่งเดียวกันมามาอยู่ร่วมกัน
ครับ
ดังนั้นความขัดแย้งหรือปัญหาต่างๆผมยังเชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้วมันจะหาจุดที่ทุกฝ่าย ยอมรับซึ่งกันและกันได้
ภาวนาให้เป็นเช่นนั้น
เท่านั้นเองนะครับอ่ะโอเคนี่คือทั้งหมดนะครับก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับแล้วก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ สำหรับน้องๆหนูๆนี่ก็เริ่มเก็บตัวกันไปแล้วนะครับในโครงการช้าง
อืม
Soccer School สองพันยี่สิบ นะน้องๆที่ผ่านเข้ามาเนี่ย เจ็ดสิบสอง คนนะครับในรอบสุดท้ายนะก็จะเข้าแคมป์ฝึกอบรมทักษะเนี่ย สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับกับโค้ชเอไรเซนเลยก็ติดตามให้กำลังใจน้องๆได้นะครับที่แฟนเพจไทยเบฟไทยทาเลนต์นั่นเองนะครับ
ครับ
โอเค นี่คือทั้งหมดครับของเจาะประเด็นวันนี้นะ กดไลค์กดแชร์ใน YouTube ใน Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube กด Subscribe ให้กับ Siamsport ด้วย วันนี้เรา
อืม
สาม คนหมดหน้าที่แล้วครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์ เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ